แล้วก็ส่วนของที่นี่นะครับใช้เวลาไม่นานนะ วันชนเผ่าพื้นเมืองของเรา โรกโบ
คุณอยู่ปอนสาว
ภาษาก็เขียนได้ ความต้องการเราเนี่ยมีเยอะแยะ
เยอะแยะ
เอาอ่านโอ้ยอ่านก็ก็อยากจะน้ำหนึ่งมั้ง
คนนี้ได้อยู่นะ
มันในดูเชื่อเลย
ถ้าบัวยาหน้าเหนื่อยน้ำพันเหนื่อยเออ เดี๋ยวเราบุ๋ม
เรื่องเขตอุทยานก็ยังเป็นอยู่ประเด็นอยู่ใช่ไหม ใช่ไหม ก็ใช้ประโยชน์ทรัพยากรอ่ะ ที่นี่
ไอ้มาดอนนะพ่อดงแต่ละลูกบุกมาดงตา
อันนู้นล่างโควิดก็
อุทยาน ทุกคนก็อยากมี
บนที่หกได้ไหมก็คือเรื่องโฉนดชุมชน ก็คือว่าทั้งที่ดินทำกิน ชาวบ้านไม่ใช่เข้าใจลุ่มน้ำหรอก พอเข้าใจลุ่มน้ำยากมากเลยผมบอกตรงครับ ที่ตลาดประจำเลยฮะ
เป็นสิริมงคลนะคะให้กับงานที่เราจะจัดในแต่ละครั้งเราจะส่งกำลังใจด้วยพิธีกรรมนี้ให้ทุกท่านมีแรงกายแรงใจในการ
เอานักข่าวดีกว่าผู้ช่วยเอานักข่าวดีกว่า
ทำไมเขียนเนี่ย ทำไมเขียนเนี่ย
โดยนายกิติศักดิ์รัตนกระจ่างศรีประธานสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทย
อาวุโส สมาชิกสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยและก็แขก
เราได้เปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับปีนี้เรามีกิจกรรมที่น่าสนใจอะไรสานพลังผลักดันกฎหมายคุ้มครองวิถีชีวิตและส่งเสริมสิทธิชนเผ่าพื้นเมือง
สวัสดีนะครับพี่น้องชนเผ่าพื้นเมือง ทั่วประเทศไทย
ชนเผ่าพื้นเมืองนะครับห้าชนเผ่านะครับก็จะมีมันนี้มองหนึ่งก็มีชีวิตของการปลูกข้าวในอดีตก็คือช่วยกันกับอ่า
เป็นไงว่าเต้ยต้นไหนเหรอก็ปักเหรอก็
ทั้งหมดเลยทั้งหมดห้าฉบับเรามีการได้ไปแลกคุยตั้งแต่เริ่มต้นนะครับว่าเป็นของพรบของสภาเห็นเรื่องของความจำเป็น อย่างมากนะครับที่จะต้องมีการคุ้มครองและส่งเสริมศักยภาพ นั่นหมายความว่าที่ผ่านมาเนี่ยศักยภาพของคนอีสานอาจจะโดนมองข้ามโดนกดทับโดนต่างๆมากมายคนที่จะเข้ามาทำงานนี้โดนถูกคืนไปเยอะนะแล้วก็ที่เหลือเป็นแค่กลุ่มกลุ่มส่วนน้อยนะแต่ตอนนี้เราเลยและภาษาที่การส่งไม้ต่อเนี่ยเราจะทำยังไงให้การส่งไม้ต่ออย่างมีคุณภาพเรามีเบ้าหลอมเรามีแม่พิมพ์มีเรื่องของมรดกวัฒนธรรมหรือไม่มีความเป็นอัตลักษณ์ของตัวเองนะ
ข้าวแลกปลาเรื่องการแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ต่างๆรวมทั้งข้อเสนอต่างๆทางพี่น้องชาติพันธุ์บนพื้นที่สูงที่จะเสนอผ่านไปยังหน่วยงานต่างๆแล้วก็รัฐบาลด้วยนะครับ
ข้าวไปกี่กิโลก่อน
ห้าโล
ห้าโลใช่ไหม ห้าโลเนี่ยเราคิดข้าวในราคาสามสิบบาทเนาะ
ครับผม
ห้าโลก็ร้อยห้าสิบห้าโลเนี่ยสามารถแลกได้อันนี้หนึ่งอัน
อันนี้โล
ถ้าอยากได้อันนี้เนาะอันนี้ได้สามอันได้กะปิหนึ่งอันเพราะกะปินี่กิโลละเจ็ดสิบเก้าบาท
ยกเครื่องนี้เจ้า
เออถ้าจะเอานี่ข้าวมีหกกิโลเนี่ยเราก็เอาอันนี้ได้เอาอันนี้ได้เอาอันนี้ได้อย่างเงี้ย
ไม่ได้เป็นนะก็คือตรงนี้สำคัญคือการหลักสูตรที่ท้องถิ่นให้เขาได้เรียนรู้นะครับแล้วก็
ด้วยภัยพิบัตินะฮะต่างๆนั้นนะครับการดำรงชีวิตด้วยสติและปัญญานั้นเป็นเรื่องสำคัญมากการดำรงชีวิตของพี่น้องชนเผ่าท่ามกลางวัฒนธรรมประเพณีที่งดงามโดยใช้รูปแบบชีวิตวิถีชีวิต New Normal
ค่ะ ทำไม โอ้แต่ว่าสุดๆแล้วที่เดี๋ยว